ยินดีด้วยจ้า สิบสอง ล้านงวดนี้อยู่ที่ขอนแก่นเด้อตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นฝันซ้อนฝันว่าเข้าโรงพยาบาลมีคนเอาเงินให้ ห้าสิบ บาท และฝันอีกว่าไปตรวจ เอ ที เค เสียเงิน ห้าสิบ บาท ตื่นมารีบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลงท้าย ห้าสิบ และ ศูนย์ห้า เล่าให้ภรรยาฟังแล้วพากันซื้อผ่านแพลตฟอร์มกองสลากพลัสเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของร้อยตำรวจตรีดวงแก่นวง อายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หมู่ สอง ตำบลสะแก้ว อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นภายหลังทราบข้อมูลในโซเชียลมีเดียว่า รางวัลที่หนึ่งงวดนี้อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ซึ่งภายในบ้านหลังดังกล่าวพบว่ามีญาติญาติและเพื่อนๆกำลังร่วมวงรับประทานอาหารฉลองกัน หลังจากที่ผู้หมวดดวงกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งหมายเลข หกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้า จำนวนสองใบ มูลค่า สิบสอง ล้านบาท ซึ่งทุกคนที่อยู่ที่บ้านขณะนี้ต่างดีใจและยินดีกับผู้หมวดดวงที่ถูกสลากรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ พร้อมทั้งได้พบกับผู้หมวดดวงพร้อมกับภรรยาที่บอกกับผู้สื่อข่าวว่ายังดีใจไม่หาย โดยร้อยตำรวจตรีดวงแก่นวงเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตนเองฝันว่าได้ไปที่โรงพยาบาล แล้วมีคนเอาเงินมาให้จำนวน ห้าสิบ บาทก่อนจะฝันซ้อนฝันอีกว่าไปโรงพยาบาลเหมือนกัน และไปตรวจ เอ ที เค จ่ายเงินไปจำนวน ห้าสิบ บาท พอตื่นขึ้นก็เล่าความฝันให้ภรรยาฟังด้วย ก่อนจะซื้อสลากผ่านแพลตฟอร์มกองสลากพลัส โดยซื้อทั้งสลากที่มีตัวเลขลงท้าย ห้าสิบ และ ศูนย์ห้า กระทั่งวันนี้หลังจากผลการออกสลากรางวัลที่หนึ่งออก พบว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่งต่างดีใจอย่างบอกไม่ถูกกอดกันกับภรรยาร้องไห้ด้วยความดีใจ ซึ่งเมื่อได้เงินมาแล้วก็จะนำไปทำบุญ และนำไปใช้หนี้สินก่อนเป็นอันดับแรก
ใช้จ่ายว่าจะใช้หนี้ใช้หนี้ใช้
ใช้หนี้แล้วก็จะทำบุญ
ครับ
หมวดถูกเลขแล้วสิบสองล้าน อ่าอำเภอไปน้อย
ทำไมถึงได้ซื้อเลขตัวนี้ครับ
ฝันฝันได้ครับ
ฝันได้ฝันแบบไหนครับไปเจออะไร
ฝันว่ามีคนมาบอกไปนอนที่โรงพยาบาลก็เลยฝันบอกฝันได้สองครั้งในคืนเดียวกันก็เลยก็เลยมาซื้อ
อ่ะพอจะบอกสิ่งที่เราเจอในฝันได้ไหมครับว่าเป็นอะไรทำอ๋อคนคนมาบอกให้ไปซื้อ
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ครับ
ห้าสิบบาทแล้วก็แล้วก็ฝันต่ออยู่ว่าไปโรงพยาบาลไปตรวจ
ห้าสิบ
เอ ที เค เสียเงินห้าสิบบาทเขาบอก
ครับตื่นเช้าขึ้นมาแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนครับ
ก็เลยมาซื้อ
กองสลากพลัสค่ะ
ซื้อของสลากพัด
ครับบ่แบ่งอ่าตอนที่ถูกรางวัลรู้สึกยังไงบ้างครับ
กอดกันร้องไห้เลยค่ะ
บอกไม่ถูก
กับสามี
ความรู้สึกแรก
ร้องไห้เลยค่ะ
ครับ
กอดกันร้องไห้เลย
ดีใจครับ
ครับหลังจากไปรับเงินมาอ่าสิ่งแรกที่จะทำจะทำอะไรครับ
ก็คือ